ทุกทางตันมันก็มีทางออก ทุกทางออกมันก็มีทางตัน แต่ถ้ามันเจอทางตันเราก็ต้องมองหาทางออกให้ได้
สนับสนุนโดย บริหาร ดอท คอม โปรแกรมบริหารธุรกิจพิชิตกำไร ทดลองใช้ฟรี คลิกใต้โพสต์เลย
สวัสดีครับ สนามนักสู้ครับ ทีมงานบอกว่าให้ตื่นเต้นหน่อยนะฮะ <laughs> เวลาพูดบอกนิ่งไป <laughs> วันนี้ก็ลองดูนะครับผม ก็โอเคพบกับสนามนักสู้นะครับ ทุกสัปดาห์เนาะเรามาสู้กัน วัตถุประสงค์รายการนะครับ ก็เอามาสู้โควิดเนอะรายการเราเกิดช่วงโควิดนะโอ้ตอนนั้นโอ้ธุรกิจลาบกันเป็นหน้ากลอง ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะบรรยากาศแต่ว่าในเชิงธุรกิจแล้วก็ยังเงียบๆกันอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับวันนี้ประเด็นหลักที่ผมอยากจะมาพูดและก็เล่าให้ทุกคนฟังก็คือว่าเมื่อเราเนี่ยถึงทางตันเนาะทางตันในการทำธุรกิจแล้วเนี่ยมันควรจะคิดยังไงหรือมันควรจะหาทางออกยังไงนะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่ทำกิจการหรือทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันจะประสบสภาวะที่ผมเรียกว่าทางตันเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับทางตันมันคืออะไรครับทางตันก็คือทำทำอะไรไปบางอย่างแล้วเรารู้สึกได้ว่ามันไม่ก้าวหน้าแม้กระทั่งบางครั้งก็ยังรู้สึกว่ามันถอยหลังลงด้วยซ้ำหรือรู้สึกว่าแบบเจอปัญหาแล้วแก้ไขมันไม่ออกอย่างตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสภาวะที่เป็นทางตันของหลายๆกิจการหลายๆธุรกิจนะครับผมถามว่าแล้วเราจะคิดยังไงเราจะอยู่ยังไงให้มันมีทางตันออกได้นะครับผมเรียนตามตรงว่าข้อแรกที่เราไม่ควรทำเลยก็คือเราหวังพึ่งคนอื่นครับมีอยู่ช่วงหนึ่งประมาณเอ่อเนี่ยมีนาเมษาพฤษภาเนะผมก็ลองดูว่าเอ๊ะรัฐบาลจะมาช่วย เอส เอ็ม อี อย่างเรายังไงได้บ้างเนอะก่อนที่เราจะแบบสิ้นชีพกันไปหมดนะไม่มีอะไรออกมาเลยสักอย่างเดียวผมพูดนี่ผมก็ไม่ได้คิดหรือน้อยใจอะไรนะครับเพียงแต่ผมก็แค่บอกว่าสิ่งแรกที่ไม่ต้องคิดเลยคือว่าพยายามหาคนอื่นช่วยอะ ข้อสองเนี่ยสำคัญคือช่วยเหลือตัวเองให้ดีที่สุดอ่ะเวลาเราเจอทางตันแล้วคิดยังไงครับต้องเชื่อคำหนึ่งครับของบรรพบุรุษที่สอนกันมาเนาะก็คือว่าในถ้ำนะมันก็ยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เสมอคำนี้เราต้องเชื่อแบบนี้ก่อนครับว่าทุกทางตันมันก็มีทางออกทุกทางออกมันก็มีทางตันแต่ถ้ามันเจอทางตันเราก็ต้องมองหาทางออกให้ได้อันนี้คือทัศนคติแรกที่เราจะต้องคิดเลยนะครับมันมีทางออกแน่นอนครับถ้าเราคิดว่ามันมืดมันจะมืดหมดเลยแต่ถ้าเราเชื่อว่ามันมีทางออกมันจะมีทางออกจริงๆครับในการแก้ไขปัญหาทางตันนั้น ถัดมาถ้าเราเชื่อแบบนี้แล้วแล้วทำยังไงต่อล่ะพอมีความเชื่อว่ามันมีทางออกโดยธรรมชาติของมนุษย์ครับมันเป็นสัตว์สังคมแล้วก็เราเป็นสัตว์ที่เป็นมนุษย์เนาะที่มีสมองมันจะมีกลไกพิเศษที่จะทำให้เราพยายามเอาตัวรอดนะครับเหมือนคนจมน้ำก็จะพยายามว่ายน้ำบางทีเขาว่ายน้ำไม่เป็นนะสมองเนี่ยครับมันจะคิดแล้วมันก็จะเพ่งจิตไปหา จุดที่เรียกว่าทางออกของกิจการของเรานั้นได้เสมอ แล้วถามว่าแล้วเราจะเห็นมันได้ยังไงล่ะ มันต้องค่อยๆคิดค่อยๆเพ่งแล้วก็ค่อยๆพิจารณาครับ สิ่งสำคัญที่ต้องมีข้อที่สองคือต้องมีสติ ต้องมีสติคิดดีๆ ว่าเห็นทางสว่างนั้นหรือเปล่า ผมลองมาหลายครั้งแล้วครับ ในช่วงแรกเนี่ยมันจะไม่เห็นหรอก มันจะไม่เห็นเลย แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยที่เราคิดไปเรื่อยๆ แล้วพยายามเพ่งจิต เพ่งจุด แล้วก็หาข้อมูลนะ มันต้องหาข้อมูลด้วย แล้วเราก็จะเจอเองว่าสิ่งนี้แหละมันเป็นทางออกของปัญหาหรือทางตันของธุรกิจของเรา เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าอย่างข้อมูลเราต้องหาเพิ่มนะครับ มีความเชื่อได้ มีความเชื่อว่ามีจุดที่เราต้องการแบบหาทางออก เราพยายามเพ่งจิตหาทางออกมีสตินะครับ อ่าข้อสามเราหาข้อมูล ข้อมูลที่เราพยายามหาเนี่ยคือต้องเป็นข้อมูลที่เป็นกลางครับ ไม่เข้าข้างตัวเอง อย่า bias ลองคิดไปสิ่งใหม่ๆ คิดสิ่งที่เราไม่เคยทำครับ สุดท้ายเนี่ยเราจะได้สิ่งที่เรียกว่าทางออกนั่นเองครับ ว่ามันคืออะไรแบบไหน แล้วมันเป็นทางออกที่ดีที่สุดหรือไม่ ข้อสุดท้ายสำคัญมากคือต้องกล้าตัดสินใจครับ กล้าตัดสินใจที่จะทำมัน แม้ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะลิบหลี่ก็ตาม หรือว่ามันไม่รู้ผลเราว่ามันสำเร็จหรือมันไม่สำเร็จ แต่มันต้องลองครับ ถ้าเราลองทำได้เราลองทำสำเร็จอันนี้มันก็จะเดินหน้าได้ดีครับผม แล้วก็นี่คือสนามนักสู้นะครับ ลองลุยดูนะครับ เรามีทางตันก็ต้องมีทางออก บ๊ายบายครับ